แดดครับผม ลงขั้นจังหวัดครับ แบบแรกครับผม ลงขั้นจังหวัด มาเลยครับมาเลยครับ นวลจันทร์นะครับ <laughs> นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ครับตั้งขั้นขึ้น ลากกันมาหาจะช่าง ลากกันมาหากระชัง ให้ล่ะ นี่เออลากมันมาหากระชังแม่ เดี๋ยวมาท่านยอม <laughs> นี่ครับผม แต้มแรกเนาะ นี่ครับ โอ้ โอ้ นี่ครับ นวลจันทร์แต้มแรกครับน่าจะมีครับโลโลเคิง มีแถครับผม แต้มแรกของปบครับผม ปล่อยคืนครับ <laughs> ไป เออ ไปเออ โอ้ก็มาเทสป่ามือมือนี้นะครับเป็นหลังอ้อยนะครับผมก็เมื่อกี้ก็ได้นวลจันทร์นะครับก็ ลงเบ็ดเสร็จประมาณเที่ยงคืนครับกินบ่ายโมง เฮ้ยถือว่าสุดยอดนะครับเบ็ดแค่สามขั้นเด้นี่ โอเคครับเดี๋ยวรุ่นโตต่อไปครับผมเมื่อกี้ก็ผลงานของปบครับผมสุดยอด โอ้ปลาทั้งบ้านเหยียบขั้นเบ็ดคอยฮักกันนะ เฮ้ยสองคันเลยว่ะ อยู่ปะ
อยู่อยู่
ฮะ
อยู่
อยู่อยู่
อยู่
โอ้ออกขวาเลยวะ ออกขวายาวๆเลย น่าจะเป็นนวลจันทร์อีกนะครับ อุ้ยเว้นปลานิ่นดิแม่ เพิ่นบ่เคยเหยื่อปลาอย่างเงี้ยครับผม <laughs> ส่วนมากปลายังไปแปง <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับอู้หูตะเพียนยักษ์ครับตะเพียนยักษ์โอ้โห สวิงครับนี่นี่สวิงอยู่นี่ลากมา ปื๊ด โอ้โหครับนี่ครับตะเพียนครับ
ให้มิว
อือถู
ให้มิวจับ
ดูดิตะเพียนน่ะ เข้าปากครับหนึ่งดอก นี่ครับผม ก็เป็นแต้มที่สองครับตะเพียนครับผม น่าจะมีโลนะครับเนี่ย นี่ครับผมน่าจะมีโลอะไรโลนึงนี่แหละโอเคครับแต้มที่สองเขาพอบอยอีกแล้วครับ ตึงขึ้นวะนะ มันยังอยู่ไหมนะ อยู่แล้ว ตึงแล้วดูปะเนาะ วิ่งไหมสายวิ่งไหม เอ้า
เอาพอ
ปลาอะไรอ่ะ ตะเพียนเหรอ
ตะเพียน
มิวมิวไปเอากัน ที่ตักมาที่ตัก โอ้โหตะเพียนครับ โอ้ย เอาเอาปลากิน <laughs> ปลากินขนาดนั้น ปลากินขนาดนั้นเฉยเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมิวตักให้แม่
นี่ตักเป็นหรือ
ตักเป็น ของใหญ่อยู่นี่ <laughs> อะไรอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะ
มันขึ้นฟังเองกันบ่อยตัก
<laughs> ปลาอะไรวะเนี่ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กดไปเนี่ย
กดแล้ว ท่านไหนว่างอยู่อ่ะ ต่อเนื่องเลยครับ มิววางคันไว้เฉยๆอ่ะอุ๊ย ไปแล้ว
แม่ตักอะไร
<laughs> ปลาหลุด <laughs> ปลาหลุด นี่ อยู่ไหม อยู่ปะ เบื้องสายเบื้องสายเออไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว ปลาไปซ้าย เอาใส่ป่า เดี๋ยว ปลาอะไรแม่ ตื้อๆเหมือนนวลจันทร์ไหม
จังไปแปง
<laughs> เอาใส่เลยนี่ โอ้มีปลาอีเลีย มีปลาจริงๆด้วยเพิ่นจับว่าท่านไอ้ผาดจักเทียอยู่ <laughs> ตะเพียนนะครับผม แต้มที่เท่าไหร่นี่หนึ่งสอง สามสี่แต้มที่ห้าครับ ชั่วโมงเดียวห้าตัว สุดยอดเลย โอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยคืนครับ ถ้ามันหลากตั้งขั้นไว้เฉยๆ ขวามาขวามา ขวามาขวามา โอ้โห ตะเพียนตะเพียน ไปเลยโมมิวไปเลยไปตักให้แม่นู่น โอ้โห ตัวเบิ่มเลยอือ
โอ้ย
<laughs> หลุดจอย อุ้ยตัวยังไง หลุดไปแล้วครับพอบอ
ทำน้องจบแน่
เนี่ยเอาหมุนขึ้นเบิ้งลูกหมุน เบิ้งลูกหนู เนี่ยอยู่ครับแบบนี้ เนี่ยตึงไว้แม่ตึงไว้แบบนี้ เหมือนตีกอล์ฟเลย <laughs> มีไซส์นะเนี่ย น่าจะ ปลาอะไรวะ มิวมิวสวิง
สวิงอะมิว
ตัวที่เจ็ดนะครับ บ่ายสองน่าจะบ่ายสองพอดีครับนะครับตอนนี้ ก็จะเป็นตัวตัวที่เจ็ดครับ
น้องอยู่ตรงนี้แหละ
ปลากินอีกแล้วเหลือคันนั้นน่ะ
อืม
เห็นไหม มันตัวใหญ่ครับ เนี่ยว่า มิวลงไปอีกลูกสวิง เนี่ยเนี่ยเห็นว่ามันย่อมมันสีบ้างสิเลย
อืมอืม
อืม
นะ
เชิดหัวมันมากสิ สวิงอยู่เฉยๆสวิงอยู่เฉยๆสวิงอยู่เฉยๆ สวิงอยู่เฉยๆเนี่ยจังหวะมันเรียนมานี่เอาสวิงปุ๊บเข้าหัวเลย เนี่ยนั่นนั่นนั่น เนี่ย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 
<laughs>
อะไรครับเนี่ยมือตักผมอ่ะ
เอามาไหม
มือตักอ่ะนี่เชือดหัวเขามาแล้วกัน
<laughs>
เอาเข้าไป ไปอาจารย์เลยสิตาย ก็เป็นแต้มที่เจ็ดนะครับชั่วโมงเดียวแต้มที่เจ็ดสุดยอดครับปลาตอบสนองดีมากครับหลังอ้อยได้นี่โอ้โหทะลุเลยนี่ครับตัวที่เจ็ดครับชั่วโมงเดียวครับผมสุดยอดครับไปครับไปตัวใหญ่นะเดี๋ยวเสียใจนะ
หืมโทรศัพท์เหรอ
โอ้โหตะเพียนยักษ์
โอ้ย
ตะเพียนลากลอก
ว้าว
ตะเพียนลากลอกครับโอ้ตะเพียนลากลอกสุดยอดอีหลีโลสองโลสาม
ปลานิลเออปลาตะเพียนยักษ์เฮ้ยสุดสุดยอดสุดยอดว้าวถูกบุยสุดยอดเลยครับตัวที่แปดครับผมอันนี้น่าจะบ่ายสองประมาณสิบกว่านาทีแล้วครับโอเคครับผมติดตามตัวต่อไปครับผม
ยานวะ กินน้ำได้
ก็เอาเถอะ
เบาวะ
ไปแป้ง
<laughs> มีตัววะนั่น
บ่มีดอก
ก็เบาเด้หลุดแล้วนี่ตัวเล็กหรือเปล่าสายสายผมก็บ่เห็นสายนำมีตัวไหมนี่มันคือวิ่งอยู่
ต้นน้อยๆ
โอ้โหตะเพียนครับตะเพียนฝ่ามือครับผมแก้ว
ไปเยอะนะ
อยู่แล้วแหละ
พ่อน้องมาโยนปุ๊บไปเยอะ
เหรอเบิ้งสายเนี่ยมันความไปหาสองขั้นเดี๋ยวมันออกขวากับยางมาเออนั่นแหละไปของอาจารย์ได้ <laughs>
ใกล้ดอก
มาอีกแล้วครับผม
ไงเขาอีแป้งเลย
มีแต่ก้อนเหยื่อ เอ้ามีปลาอยู่เว้ย ปลาตะเพียนอีกแล้วอ่ะตะเพียนใหญ่อีกแล้ว โอ้โหปลา หักหักหัก เนี่ยผ้า ตะเพียนใหญ่อีกแล้วครับโอ้โห ใส่ตะเพียนเลยครับฝ่ามือใหญ่กว่าฝ่ามือ ใส่ตะเพียนครับผม ปล่อยครับปล่อย ปล่อยนะครับปล่อยนะครับ
ขายนะมิว ขายตอนปล่อย
ไปแล้ว กินต่อแล้วกินอีกแล้ว เทสปลาเมื่อนี้นะครับเป็นหลังอ้อยนะครับหลังอ้อยสามมือประมาณนี้ครับผม ก็ บ่ายโมงไปหาบ่ายสองครับผม กินไป หกถึงเจ็ดโตนี่แหละครับก็มีรุดแน่ได้แน่ปล่อยหมดครับผม ก็ นี่ครับ จุดลงเนาะจุดเท่าลงนะ เดี๋ยวก็จังไหนก็ติดตามรายละเอียดทาง Facebook อาจารย์แขกอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ แต่ว่าก็ลงได้ เที่ยวข่าวก็ลงได้ทั่วบ่อ เลือกเอาครับผมจะลงเมืองใดครับผม มื้อนี้ก็ชั่วโมงเดียวก็กินไปหกเจ็ดโตก็โอ้ สุดยอดครับผม ปลาตะเพียนโบ ปลานินโบ นวลจันทร์ก็ไซโลห้าโลหกครับผม ยี่สก เหยื่อผมบ่ทันได้เก่งถึงขันถึงยี่สกนะครับผมเดี๋ยวก็ ติดตามกันต่อไป โอเคครับผมมื้อนี้ก็มาเทสหลังออยเหยื่อก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับผมก็ตอบสนองดีครับ มือแข่งเจอกันครับผมมื้อนี้ก็สิเป็นมือสุดท้ายในการเทสนะครับ โอเคครับผมเจอกันมือแข่งครับผม